ที่จะนำเสนอเดี๋ยวให้คุยกันดีกว่าคุยกันสะดวกเร็ว นิดหน่อยนิดหน่อยอันนี้ไม่ได้น่าเกลียดนะครับมาโอเคเลยนะก็ตามมาเลยครับมาดู วันนี้คุณแดนติดกางเกงนะครับแล้วมันเตะก็สะดวกนะก็เดี๋ยวเมื่อเตะแบบ มวยทั่วไปก่อนก็คือเตะแบบเหวี่ยงแข้งทั่วไปคือเหวี่ยงแข้งมาอย่างเงี้ย เหวี่ยงแข้งมา สะบัดมือลงไปหลังด้วย มวยทั่วไปจะเป็นอย่างนี้เตะเสียงดัง นะครับดูนะเอาใหม่นะเหวี่ยงแข้ง ถามว่ามันได้พลังได้แรงไหมได้ ถ้าโดนเต็มๆก็จุกก็มีร่วงเหมือนกันแต่ถ้าเป็นของท่าเสาก็จะมีเอกลักษณ์ที่ ต่างกันออกไปนิดหนึ่งคือจุดมวยแบบแคบๆดีดเป้าหมายจะอยู่ประมาณหัวไหล่ เข้าขมับนะครับดีดสะบัด อีกทีนะครับปึ๊บ หายใจลึกๆแต่นี่จะให้คุณเตะแล้วส่งลมหายใจมาหน้า แล้วก็พุ่งน้ำหนักตัวมาหานะครับเพิ่มความหนักเรามีเร็วแล้วแต่ว่าเราใส่ความหนักเข้ามานะครับดูนะเชือก อันนี้จะหนักมากสถานมือถามว่าการเตะแบบเมื่อกี้สองอย่างนี้แตกต่างกันไหม มีการแตกต่างกันในแง่ของการเข้าทำแต่น้ำหนักและวิถีก็ใกล้เคียงกัน นะครับซึ่งถ้าเตะแบบสะบัดหางนาคาสะบัดหางนี่จะมีความยากนิดหนึ่งว่ามันต้องยืนในลักษณะที่ไม่ค่อยเป็นธรรมชาติใช่ไหมครับแล้วมันเตะยากบางคนยืนใกล้ๆอย่างนี้แล้วมันเตะขึ้นสูงไม่ได้นะครับมันต้องถอยออกมาเพื่อให้ได้ระยะบางคนเนี่ยถอยออกมาให้ระยะเตะมันต้องกว้างขาต้องกว้างบิดเบี่ยงมา คือเน้นแข้งเบี่ยงแต่ของท่าเสาแคบๆจุดแคบๆดีดนิดเดียวปั๊บ ลักษณะประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆของมวย ท่าเสาพญาพิชัยดาบหักก็คือการเตะแบบนาคาสะบัดหางนะครับก็วันนี้ผมครูแดนกับ คุณแพนและครูแฮมนะครับต้องลาไปก่อนขอบคุณ FC ที่ติดตามครับเจอกันครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ